หรอ ไหนมึงบอกอยากเล่นเกม
เฮ้ยเดี๋ยวดิกินข้าวก่อน
โอ้ยกูโดน
โอ้โหทางนู้นหมดเลยเจน
ลิงอ่ะ
เซอร์ไพรส์มันหน่อยเลยว่ะ
วิ่งหัวแตก
หัวแตกหัวแตก
มีก่อแตกมีอะไรนะ
กูโดน
บอดคู่บอดคู่ โอ้
ทะลุตาย
อี อีดัน
นี่ไง
โมง11 โมงไงประมาณนั้น
มันติดปะน่ะ บอยทีนึงเอาเลยอย่างนี้หวาน
มันไม่ชนะ
ยันติ
เอาดี
สองตัวสองตัว
เก็บเป้าแล้ว
ๆอันติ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  สวย
มาเลย
ไอ้วัดกู
สวย
เพื่อนกูโกเมื่อกี้เล่นเหรอ
เฮียถ้าเป็นโยมนะไม่กดอ่ะ
ก็พูดไปแว่น
เฮียมึงจำไม่ได้ตอนนี้คือจอยอ่ะไม่ต้องไม่ต้องอันติโอม อันติโอม แรงนี่กูเอง
แม่งหาทางไซไอ้บอกซีร้องซีร้อง
เฮ้ยกูบอกมึง
เอ้ยซีร้อง
กูเห็นเป็นเงาเลยเฮีย
โอ้ยสวย ดับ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 
เฮ้ย
เฮียมันจะแท็บเพื่อกูไงกูไม่สู้
สเปรย์เลย
เฮ้ยยังเหม่ออยู่ไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไป
กูล็อกนี่ให้อยู่ ล็อกนี่กูหน่อย
หนึ่ง
เฮ้ยมันยิงไม่ตายเรายี่สิบ
ใครเชื่อม
ได้
เฮ้ย
โอ้ no โอ้โหเพื่อน
กูรอมูช่วยสแตร์
กูโอ๊ยเออกูได้ได้ไง มันโดนเหนียวมันโดนเหนียว
เวลาเต็มไม่
โอ้ยเหี้ยลบ130โอเมนลบ130
เราได้เราได้
แว่นซ้ายตัวนึง
ไอ้ไฟกู
เราได้เราได้เราได้
ผมนึงกูเลย
ไอ้ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัวสองตัว
โอ้โหนี่มันย่อยกวนนี่สกาย50สกาย50เจ็บเจ็บละ
สกายโลไอ้24นี่หว่า
เฮ้ยหลังถือ
เฮ้ย
โอ้โห
ต่อด้วยกันประเด็น
เออ
ว่ะไอ้
กูไม่สามารถเล่น
กัน
พูดอะไรวะอะไร
โอเค มันมีฮิว ไม่ฮิวไอ้เลือดผี
เฮ้ย มันลุกเว้ย
โอ้โหโดนวันแทบอีกแล้ว ไอ้สกาย80บีท30
ปี50
เออ
เหี้ย
ดาเมจ5ตัวเลย
กาย
ว่าพิมพ์ไม่ได้
เพื่อน
ไปใจ
มาแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยวิฟ
โอ้ยโอ้โห
สายตัวหนึ่ง
เบสน้ำแข็ง
เออแน่นอนโอเคโดนอยู่แต่ว่าแม่งให้กูสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดตัวเองเปิดตัวเอง นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ไวมากตายซะ ซ้ายมือตัวหนึ่ง โอ้โหกูยิงบอดไม่แตกแซมใจเย็นนะสองนัดตายเลยนะ อะไรอ่ะ
ทำอะไรไอ้ขวา
ตลกมากมั้งมึงอ่ะเฮ้ย
นี่ไงอ่ะ
เอ้
เฮียบาซูก้ากู108
มันให้คมกว่า
ของจีนแดง
ใต้ตีนเหรออมใต้ตีน โอเค แต่เป็นช่างครับ
ไม่หมาไม่หมาไม่หมา
ไอ้เชี่ยเบค หมาผ่านหน้าเฮีย ผ่านกลางระหว่างกูกับมันน่ะ โอ้ตาบอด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  ไป
2 3
นางกูอยาก
โอ้โห
อุ้ยโหด105เสียดาย
สวยแซมกูเข้าในซ้ายกูไปหลังซ้ายเลย
ไปเลยไปเลยสกายโลอ่ะไม่มีตัวหิวแม่งก่อน
ตาย
ของไม่ต้องปล่อยละลุย ปืนมีไว้ยิงเว้ย โอเค
ลงมาแล้วแซมลงมาแล้ว อีกข้างหลังมึงหลังมึง
เลยนะข้างบน
สวย nice bait เว้ย
เรามีมันแฟดเลี้ยวเข้ามาเราเดินทะลุไปได้นะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้อยู่ให้อยู่ให้
กูหมาย
เล็บแหมมหัวดอมาดิ ตัด
ไม่รู้ขวานี่ระวัง
เออ เฮ้ยโหดเกินเพื่อนมันกระโดดขึ้นได้นะขวามือ อยู่ดิอยู่ดิชุบกูดิพิมพ์
ไม่ทันว่ะเพื่อน
แล้วไปทางบ้านเรา โอ้โห
ผมเจอ
โอ้โห โยนละอันนี้โยนละ
ไอ้บิ๊กแบบไม่ได้มีการจะหักเลี้ยวแม้แต่น้อย จริงน่าเล่น
เฮ้ยฝั่งหนูมีซูชิด้วยสัตว์
โอ้โหไม่โดนเฮ้ยมันติดกล้อง
Wait a minute โอ้ยโอม ผมแบกเกินเพื่อนลองตัวท้าย โอ้ ไอโอมแบกไปนี่ขนาดไม่ใส่หูฟังอันนี้
โดนสองสามนัดเลยมั้งน่ะที่กูตัดต่อ
โอ้โหยี่นี่ใคร
เอาในไซส์
ดูแซมดิมึงดูดิ ลูกอีนี่เขายืนตรงไหน
ระวังตรงนั้นเหรอแซม
เลส114เลส114เจ็บลง
วางนี่ไม่ใช่แซม
เสียงมันก็เอ๊ะ
ไอแซมอ๋อปวดหัวว่ะไอแซมวันหลังถ้ามึงจะไปอันตินี้มึงเข้ามาเล่นพวกเหรอ เข้ามาเล่นพวก
เฮียด้วยพลังอัศนีข้าขออัญเชิญเจ้า
ฮอหมดเลยน่ะเพื่อนไม่ก็ตรงไม้อ่ะโอ้โหมี ข้างบน
เฮ้ยเอ้าหนูก็ตาย
โอ้โดนแทบอีก
เบกเบกโอ้โห
ไอ้เจ๊เข้ามาโอ้ย
อ้าวน้องพูดอย่างนี้
นี่ข้างนอก
เฮ้ย
เอ้าไอ้เชี่ยเดินออกมายิงกูเลยมันไม่เห็น มันหลบ
วับตามวับตามอม
เฮียสต็อกปืน
เฮ้ยแล้วกูติดใครเนี่ยไอ้โง่แต่มันอยู่นู่นในช็อตเล็งพ่อมึง แต่มึงยิงให้ไม่ถามพ่อมึงก็ เฮ้ยใครอ่ะ
ใครเนี่ย
ใจ
แต่มันตีใส่เลยเนี่ยที่กู mark เนี่ย
ได้
เฮ้ยโหถ้ากูมี Shock Dart แบบโอ้โห
ไอ้เจ็ดลองขอชีวิต
ออฟเป็นเมนตีเลย
เฮ้ยมุมนี้ตัวนึง ผมหันไปยิงเพื่อนเหรอ
เฮ้ย
วิ่ง
ไกลเกินไกลเกิน
มันเป็นสูตร
โอเค พ่อดีจะไลทีโพไหนไม่รู้
กูโดนการเดียนส่วน
แต่พี่เอาเกตสุด
เออไม่ใช่แบบนึกว่าแบบ <laughs> ยิ้มมาเมื่อกี้คือฉีกแบบว่าอมยิ้มแล้วได้ยิงฟรีเรียบร้อยตาย